สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้มาพบกับพวกเราพยานกลุ่มเมฆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่น้องท่านใดจะมาเป็นพยาน และจะมาเป็นพยานเกี่ยวกับอะไร ก่อนอื่นขอเชิญพี่น้องแนะนำตัวเลยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าพี่น้องภักจิรามาจากคริสตจักรของพระเจ้าในรังสิตวันนี้ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันและเป็นพยานเกี่ยวกับการสารภาพบาปและการชดใช้
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า รบกวนพี่น้องภักจีรา แบ่งปันการเปิดเผยหลังจากที่ได้รับชมข่าวสารให้กับพวกเราฟังหน่อยค่ะ
หลังจากที่พี่น้องเพิ่งรับชมข่าวสารไปพี่น้องมีความเห็นอย่างไรถ้าวันนี้พี่น้องเดินออกไปหน้าบ้านแล้วไปเจอเงินตกอยู่ก้อนนึงพี่น้องคิดว่าการที่เราเก็บเงินก้อนนั้นมาเป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่ชอบธรรมหรือไม่เพราะว่าเงินนี้ก็ตกอยู่ที่หน้าบ้านของเรา แต่ว่าในเลวีติโกบทที่6ข้อที่4เนี่ยได้บอกแก่เราอย่างชัดเจนว่า ทรัพย์ที่เก็บตกได้เราจะต้องนำไปคืนให้แก่เขา หรือว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถหาตัวเจ้าของได้เราก็ไม่ควรที่จะเก็บเงินนั้นไว้เป็นของตัวเองอยู่ดี เราไม่รู้หรอกว่าเจ้าของจะมาเอาหรือเปล่าแต่ทันทีที่เรา เก็บเงินนั้นมาเป็นของเราความบาปก็ได้ตกอยู่บนตัวของเราแล้วแน่นอน ในเลวีติโกบทที่6ข้อที่2ถึง4ได้ทำให้เรามองเห็นว่า เมื่อเราได้วัตถุหรือทรัพย์สินมาจากผู้หนึ่งผู้ใดโดยมิชอบเราไม่เพียงแต่จะต้องนำไปคืนให้กับเขาเต็มจำนวนแต่เรายังจะต้องเพิ่มอีก1ใน5คืนให้กับเขาอีกทั้งเรายังจะต้องถวายเครื่องบูชาไถ่แห่งการล่วงละเมิดมายังพระยะโฮวาอีกด้วยเพราะนี่ถือเป็นการที่เราล่วงละเมิดต่อทั้งมนุษย์และต่อพระเจ้า เราไม่ควรที่จะเคยชินกับการคดโกงหรือการโจรกรรม สิ่งเหล่านี้เนี่ยแม้แต่ผู้คนฝ่ายโลกเองก็ยังรู้เลยว่าไม่ดีเราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้ายิ่งจะต้องอย่าได้เห็นแก่ วัตถุสิ่งของเพียงเล็กน้อยหรือแม้แต่ หน้าตาของเราเองที่เราจะต้องยินดีวางลงเพื่อไปสารภาพกับเขา สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ชั่วคราวและก็เสื่อมสลายไปได้จึงไม่ควรค่าแก่การที่เราจะนำไปแลกกับ สันติสุขและก็ความชอบธรรมต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เราจะต้องฝึกฝนอย่าให้มโนธรรมของเราตายด้านไป เพื่อเราจะได้รับการอภัยและทุกการทูลขอของเรา ต่อพระเจ้าก็จะเป็นที่รับไว้ได้ ขอให้เราทั้งหลายอย่าได้ปล่อยตัวไปตามอย่างยุคสมัยที่คนโกงและดื้อด้านนี้ ที่คนมากมายคอยแต่หาผลประโยชน์และเอาจากกันและกันให้มากที่สุด บางคนยังภาคภูมิใจด้วยซ้ำที่ตัวเองสามารถโจรกรรมจากผู้อื่นมาได้ แต่ว่าเราเองเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกและก็มีการมองเห็นต่อความตกต่ำและความน่ารังเกียจของการประพฤติเช่นนี้และก็อย่าได้ลดระดับการดำเนินชีวิตของเราให้เป็นไปตามอย่างโลกนี้ด้วย
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า แล้วส่วนตัวของพี่น้องภักจีลา มีประสบการณ์เกี่ยวกับการสารภาพบาปและการชดใช้อย่างไรบ้างคะ
มีครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ข้าพเจ้าทำงานและมีข้อผิดพลาดจากอีกฝ่ายหนึ่ง จนงานเราจะต้องยุติกลางคัน แต่ว่าเขาเองได้ชำระมาแล้วก่อนหน้านี้เต็มจำนวน ซึ่งเขาเองก็ลืมไปแล้วแต่ข้าพเจ้ายังจำได้ข้าพเจ้าก็เลยคืนเงินส่วนที่เหลือให้กับเขา เพราะว่าข้าพเจ้าเองก็มีความรู้สึกว่าไม่สันติสุขถ้าเรายังคงถือเงินนั้นไว้ ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าไปประชุมเผยพระวจนะ หล่อเลี้ยงผู้อื่นก็ดีหรือว่าไปประกาศกิตติคุณ ข้าพเจ้าก็จะมีความรู้สึกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้รับการปลดปล่อย แล้วก็การงานเหล่านี้ก็จะไม่สามารถที่จะบังเกิดผลอะไรได้เลย เพราะว่าภายในของข้าพเจ้าเองก็ยังไม่บริสุทธิ์
อาเมน สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่น้องภักจีลาช่วยหนุนใจให้กับผู้แรกเชื่อทั้งหลายหน่อยค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าขอให้พี่น้องทั้งหลายอย่าได้ดำเนินชีวิตตามอย่างยุคสมัยนี้ แต่จงเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่ของความคิด เพื่อเราจะได้พิสูจน์จนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรครบสมบูรณ์ ขอให้เราทั้งหลายวันนี้จงดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ และเป็นที่ชอบพระทัยต่อพระเจ้า อาเมน.